ฮัลโหล สวัสดีทุกคนจาก English Fit and Firm ค่ะ วิดีโอนี้เช่นเคยเราจะมาเพิ่มชั่วโมงการฝึกใช้ภาษาอังกฤษโดยการแต่งประโยคแบบง่ายๆนะคะ ก็วันนี้จะมาแนะนำ pattern ที่เราจะมาใช้พูดแต่งประโยคกัน มีดังนี้ค่ะ pattern แรกนะคะ I want you to I want you to ถ้าบอกว่า I want you เฉยๆนี่คือฉันต้องการ you แต่ถ้าเกิด I want you to คือฉันอยากให้คุณทำอะไร to ที่ว่าเนี่ยต้องตามหลังด้วยคำกริยา ถ้าเกิดบอกว่าฉันอยากให้คุณกินมากกว่าเดิม I want you to I want you to eat มากกว่าเดิม more I want you to eat more แต่ถ้าเกิดคุณอ้วนแล้ว ฉันอยากให้คุณเนี่ยกินน้อยกว่าเดิม I want you to eat น้อยกว่าเดิม small ได้ไหมคะ ไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดในปริมาณที่น้อยกว่าเดิมเราใช้คำว่า more ตรงข้ามกับ less I want you to eat less สาม สี่ I want you to eat less I want you to eat less ฉันอยากให้คุณเก็บเงินไว้หน่อยนะ ฉันอยากให้คุณเนี่ยประหยัดเงินไว้หน่อย I want you to save money I want you to save money เงินของคุณ I want you to save เอาอะไรมาไว้ข้างหน้าคะ your your นะคะ you ไม่ได้ I want you to save your money your money อ่ะ ออกเสียงพร้อมกัน สาม สี่ I want you to save your money I want you to save your money โอเคค่ะ และ pattern ต่อไปค่ะ pattern ที่ สาม ก็คือ have you are you do you ใช้คุ้นเคยกันมาก พูดกันบ่อยมาก ๆ เลยในหลาย ๆ วิดีโอมาแล้วนะคะ does he she it บวกกริยาที่ไม่ผัน และ did I you we they he she it ได้หมดเลย ตามด้วยกริยาที่ไม่ผัน รู้นะว่าต่างกันยังไง did คืออดีตกาลนะคะ จากนั้นก็มี pattern you should you shouldn't you should you shouldn't คุณควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ และคุณไม่ควรจะทำนะคะ you should ไม่มี to ตามด้วยกริยาเลย และไม่ผันเช่นเดียวกันนะคะ เช่น คุณควรเข้านอนได้แล้วนะนะคะ you should go to sleep soon you should go to bed soon หรือหล่อนควรจะนอนได้แล้วนะ she should go to bed เช่นเดียวกันค่ะ สงสัยไหมว่าทำไมไม่ผัน goes ไม่ผัน es เข้าไป ตามหลัง should จบที่ตรงนี้ค่ะ should ดักไว้แล้วนะคะ แล้วก็ไม่เติม s ที่ should นะคะ ไม่มีอยู่นะคะ คุณต้องนอนได้แล้วนะ เป็นการออกคำสั่ง have to sleep you have to sleep สาม สี่ You have to sleep now.
คุณต้องทำการบ้านให้เสร็จนะ You have to You have to finish your homework. You have to finish your homework. เอาใหม่ คุณต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนคุณเข้านอน You have to มาเหมือนเดิม You have to finish your homework ก่อน before นะคะ before you go to bed. You have to finish your homework before you go to bed. หรือใครจะบอก before going to bed ก็ได้ before going to bed นะคะ เพราะว่าคำว่า before กับ after เนี่ยสามารถตามด้วยกริยา ing ได้เลย ตามด้วยกริยา ing ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ เฮ้ย คุณไม่ต้อง คุณไม่ต้องทำการบ้านให้เสร็จก็ได้ก่อนที่จะไปนอนอ่ะ You เป็นปฏิเสธค่ะ ตรงนี้ต้องเอา don't มาปักไว้ กลายเป็น you don't have to you don't have to คือไม่ต้องทำก็ได้ You don't have to สาม สี่ You don't have to finish your homework before going to bed. โอเค และ pattern ต่อไปนะคะก็คือเป็นการเสนอนะคะ เป็น pattern สุดท้ายของ episode นี้ เพราะมันจะเยอะจนเกินไป เราจะค่อยๆฝึกกันไปทีละ ห้าหก pattern นะคะ แต่วันนี้เราจะมาเลือกดูนะคะ เริ่มที่คำกริยาก่อน แล้วก็เลยมาดูว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เราจะสุ่มๆดูนะคะอ่ะเอาคำที่หนึ่งถึงคำที่ สามสิบ ออกเสียงพร้อมกันนี่ก็เยอะแล้วนะนะคะ เชื่อว่าหลายคนคงจะได้มีโอกาสไปเปิดดูแล้วก็หาความหมายหัดการออกเสียงนะคะ ว่ามันออกเสียงยังไง หรือว่าผันกันยังไงได้บ้างแล้วนะคะ หรือว่าใครยังไม่มีโอกาสเปิดดูเลยก็ถือโอกาสเริ่มดูกันตอนนี้เลยค่ะ Arrive มาถึง agree agree เห็นด้วย bring นำมาคำนี้เป็นคำที่หลายคนออกเสียงผิดบ่อยมากเลย เพราะว่าเราใช้กันบ่อยไง ก็เลยใช้ความเคยชิน มันเรียกง่ายว่า gap gap นี่เธอโทรหา gap สิ gap นี่แปลว่าช่องว่างช่องโหว่นะคะ เรียก grab grab ก็แค่เติมคำควบกล้ำเข้าไปเท่านั้นเองไม่ยากอะไรเลยนะคะ grab หรือภาษาอังกฤษ grab grab นะคะ เข้าใจตั้งชื่อแอปเนาะ ใช้ง่ายเรียกง่ายนะคะ แค่โบกมือกวักเอา แต่ตรงนี้ก็คือต้องกดโทรศัพท์ ถ้าเกิดอยากจะถามเพื่อนว่า ตอนนี้คุณกำลังนั่งใกล้ๆกับทางออกเครื่องบินหรือเปล่า ช้าๆนะ ตอนนี้คุณกำลังนั่งติดกับใกล้ๆกับนะคะ ทางออกเครื่องบินหรือเปล่า นั่งอยู่กำลังเกิดขึ้น Are you do you หรือ have you ไม่จับฉ่ายนะคะ ต้องดูสถานการณ์บริบทดีๆ ว่ากำลังทำอยู่หรือเปล่า ใช่สิคะกำลังทำอยู่เนี่ยก็ต้องถามอยู่ว่าเนี่ยนั่งอยู่หรือเปล่าตอนนี้ Are you แล้วเติม sit ing เข้าไปเป็น Are you sitting? Are you sitting? ถ้าได้แค่นี้มันจะแปลว่าคุณกำลังนั่งอยู่หรือเปล่า แต่อยากรู้ว่านั่งใกล้กับหรือเปล่าก็เอาคำว่าใกล้กับมาใส่ เอาคำว่า by near next to close to มาแทนที่ได้เลย